สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู อุปกรณ์ชุดลำโพงบลูทูธ สองจุดหนึ่ง Channel ของผมนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจาก นี้ซับวูเฟอร์ หกจุดห้า นิ้วนะครับของ เอช เค นะครับ ตามมาด้วยลำโพง ห้า นิ้วของ Stek นะครับ นี่ลำโพงเดนมาร์กนะครับ เสียงดีเสียงดี แล้วก็แรม สอง นิ้วนะครับ นี่ C ของเขานะครับเกรด Audio สีทองสวยงาม นะครับ ฝาปิดนะฮะของลำโพง แล้วก็แอมนะครับ หนึ่งร้อย วัตต์ ที บี สองหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ รุ่นฮิตรุ่นฮิตนะครับ แล้วก็แผ่นเพจ นี่นะฮะเพจที่ติดตั้งกับตู้นะครับ volume สีทอง แล้วก็ชุดประกอบของเขานะครับ ก็จะมีพวกวัดโวลต์นะครับ สวิตช์ไฟต่างๆที่จะประกอบลงอันนี้นะครับ แล้วก็ switching power supply ยี่สิบสี่ โวลต์ตัวนี้นะครับ สวยงามน่าใช้ที่ติดตั้งลงไปในตู้นะครับ ลำโพงตัวนี้ผมจะยังไม่ใช้เป็นแบตเตอรี่นะครับ จะเป็นไฟจาก switching โดยตรงเลย เดี๋ยวมาคอยดูกันนะครับว่าเมื่อเสร็จแล้วนะครับ จะสวยงามและเสียงดีน่าฟังแค่ไหนนะครับผม อ่า มีชุดใหญ่ โอเค ขอบคุณครับ